ครับสวัสดีครับผมของขลังเมตตามหาเสน่ห์นะครับผมวันนี้เราก็จะนำล็อกเก็ตเทพมรมาให้บูชานะครับผม ซึ่งล็อกเก็ตเทพมรเนี่ยเป็นของหลวงปู่ครูบาคำเป็งทิศปัญโยเทพเจ้ามนต์พลังดูดซับอาสมสุขาวดี มะค่างามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม เครื่องรางชุดนี้เทพมรชุดนี้นะครับผม ผงที่นำมาอุดด้านหลังล็อกเก็ตนะครับ จะเช็ดจะ <laughs> โทษครับ จะเน้นใช้ผงว่านยาผงว่านมหาเสน่ห์ล้วนเป็นหลัก แรงด้วยเทพเทวดาที่สถิตรักษาอยู่ในว่านต่างๆรวมถึงพระปิดตาอันนี้นะครับตรงนี้นะครับ พระปิดตามหาลาภและโกเมนโกเมนคือตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ ที่หลวงปู่ครูบาคำเป็งได้เสกมานานกว่า10 ปีนะครับผม มวลสารว่านมหาเสน่ห์นะครับผมเนี่ยนะครับไอ้ที่เป็น ผงน้ำตาลนะครับ ที่นำมาใช้ขลังยิ่งนักนะครับ ก็จะมีอาทิว่านขุนแผนว่านดอกทองตัวเมียว่านดอกทองตัวผู้ ว่านสาวหลงว่าน เอ้ยไม่ใช่แล้วก็ดอกรักซ้อนว่านเสน่ห์ร้อยชู้ ว่านไก่แดงว่านไก่ฟ้าว่านขอดซับว่านเสน่ห์จันทร์ว่านนางหลง เครือเถาวัลย์หลงเครือสาวหลงว่านลากราคะ ลูกสวาทว่านเทพรันจวนว่านเทพประชุมพรเยอะแยะมากมาย ว่านเทพลำลึกว่านเทพลำพึงว่านช้างผสมโขง ว่านชัยมงคลว่าน500นางว่านเศรษฐีนางกวักโอ้และยังมีอีกมากมายนะครับผมเราก็ บอกกันคร่าวๆก่อนนะครับผมซึ่งมวลสารที่มีทั้งหมดนี้คือใส่ไปจริงๆนะครับผม หลวงปู่ท่านทำจริงนะครับผมแล้วก็มีตะกรุด3ดอกนะครับซึ่งเป็นตะกรุด จานยันนะของท่านนะครับผมเนี่ย1 2 3นะครับเทพมรนะครับ แล้วก็มีไม้แย่ๆด้วยนะครับ ซึ่งหลวงปู่ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า วัตถุมงคลของฉัน ฉันจะปลุกเสกวันละหลายชั่วโมงเสกให้แน่ใจว่าใช้งานได้จริงดีจริงมีพลังอยู่จริงฉันจึงออกให้ลูกศิษย์ลูกหานำไปบูชาเพราะของแรงจริงมีพลังอยู่จริง จึงจะสามารถช่วยพวกเขาให้เรื่อง ในเรื่องต่างๆได้ ถ้าเสกแบบหลอกๆถือว่าเป็นการมุสาคนอื่นเขา อย่างนั้นมันใช้การไม่ได้ ฉันไม่ทำเสียดีกว่าที่เน้นมากหน่อยจะเป็นเรื่องเมตตามหาเสน่ห์ ด้านการค้าการขายการลงทุน งานธุรกิจต่างๆพ่อค้าแม่ขาย ใช้ในการดลจิตดลใจเรียกลูกค้าขายดิบขายดีไปเทน้ำเทท่ามีกำไรดียิ่งนัก ทั้งเรื่องเสริมโชคลาภเงินทอง เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพกพาไว้ติดตัวดีเจรจาธุรกิจเรื่องงานดี เข้าหาเจ้านาย ได้สะดวก ซึ่งหลวงปู่เนี่ย เสกด้วยมนต์พลังดูดซับเคลื่อนย้ายพลังจักรวาลนะครับของหลวงปู่ครูบาคำเป็งเนี่ยของท่านเนี่ย เป็นเครื่องรางที่มีพลังเย็นนะครับผมจะ แบบว่า ใครบูชาเนี่ยใจร้อนใจร้อนจะกลายเป็นเย็นเลยนะครับผม แล้วใครที่มีพลังสัมผัสสามารถจับตรงนี้ได้นะครับ จับของท่าน แล้วก็นั่งสมาธิสัมผัสแล้วจะ ถ้าใครมี sixth sense หรืออะไรจะเจอสัมผัสอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าใครต้องการบูชาก็สามารถบูชาได้นะครับ ติดต่อได้ที่ ร้านของขลังเมตตามหาเสน่ห์นะครับเบอร์โทรนะครับผม 0925412824 นะครับผม ID Line นะครับผม @uyl0746v นะครับผมอย่าลืมใส่ตัว at ข้างหน้านะครับผมก่อน ทักกันเข้ามานะครับผมสามารถโทรมาสอบถามหรือว่าคุยปรึกษากันก่อนได้นะครับผมเราก็จะยินดี ตอบรับทุกคำถามทุกท่านเลยนะครับผม ครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผม